สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาจัดทีมผ่านนะครับด่าน 11-30 มืดนะครับ คุกกี้ที่ผมใช้นะประกอบด้วยเครปนะครับ สมุนไพรนางฟ้าทะเลข้าวลายแล้วก็เพียววานิลานะครับสมบัติที่ใช้จะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็หนังสติ๊กนะครับ
A few moments later.
โอเค wave แรกนะครับผมปล่อย auto ก่อนนะครับ ให้คุกกี้ auto ไปนะครับ ก็เคลียร์มอนไปนะ ส่วนใครไม่มีข้าวลายนะครับแนะนำให้ใช้เป็นแวมไพร์ได้นะครับแต่ผมชอบ damage ของข้าวลายมากกว่านะ เพราะแวมไพร์ของผมยังแค่4ดาวครับแต่ข้าวลายผม5ดาวแล้วนะครับ damage เยอะกว่าแวมไพร์นะครับผมเลยเอาข้าวลายมานะ ส่วน2 heal นะครับผมเอามานะครับกัน skill บอสนะครับเพราะว่า heal เดียวนะผมคิดว่ามัน heal ไม่ทันนะครับเวลาบอสตีนะครับโคตรแรงเลยนะครับ ผมเลยเอาสมุนไพรครับสลับกับเพียวครับในการ heal นะ ส่วนเครปนะครับผมจะเอามา buff ลดความเสียหายครับให้กับทีมนะ ผมเอามา buff ลดความเสียหายให้นางฟ้านะครับแล้วก็เข้าลายนะครับ นี่ครับมาถึงบอสแล้วนะครับ มาถึงบอสผมก็ขอกดมือแล้วกันนะครับ ให้ตรงกับ cool time หนังสติ๊กนะ โอเคให้เครปผลักไปครับ รอ cool time หนังสติ๊กครับนี่ครับ เปิดด้วยข้าวลายครับนางฟ้าทะเลครับแล้วก็ให้เพียวฮิวนะครับ เวลาบอสจะสับกันไกลนะผมก็เลยกดเพียวนะครับสร้างโล่นะครับกัน damage นะครับ นี่ครับ อ่ะกดไปเลยครับ เรียงตาม combo นี่ combo ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรง heal ก็สลับกัน heal นะครับระหว่างสมุนไพรครับแล้วก็เพียววานิลานะ นี่ครับพอหนังสติ๊กรีก็กดนางฟ้าแล้วก็เข้าลายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้บอส เลือดเหลือครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ให้สมุนไพรฮิวไปครับ เครปนะครับลดเกราะนะครับก็เพียวครับ กลางโล่ครับ อ่ะก็เข้าลายครับ combo กับหนังสติ๊ก นี่ครับก็ประมาณนี้นะ ผมคิดว่าฮิวเดียวผมว่าน่าจะฮิวไม่ทันนะครับเพราะว่า skill ของบอสนะครับมันจะโจมตีแรงมากนะครับ นี่ครับขนาดฮิว2ตัวนะ เลือดฝั่งเราก็เกือบจะหมดนะครับ แนะนำนะครับสมุนไพรนะครับยังมีประโยชน์อยู่นะในการลงด่านนะครับ นี่ เอามา combo คู่กับเพียวได้นะ ส่วนถ้าใครมีดักช็อกนะครับยิ่งดีครับเพราะว่าดักช็อกนะครับมันมี skill ลดเกราะนะ ทำให้เราเคลียร์บอสได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะน่าจะทันอยู่มั้ง ก็เหลือ10วิแล้ว ทันหรือเปล่า อ่ะทันครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลียร์ด่าน 11-30 มืดนะครับ จัดทีมประมาณนี้นะครับ นี่ตามนี้เลย เขาได้มา 3 ดาวสบายๆนะ ส่วนใครไม่มีข้าวลายนะครับแนะนำให้ใช้เป็นแวมไพร์นะ ยิ่งแวมไพร์ยิ่งใช้ดีกว่าข้าวลายนะครับ มา เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับว่าผมจัดยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวแรกนะครับเครปสตรอเบอรี่นะครับ ผมจะใส่เป็นลดความเสียหายทั้งหมดนะครับ ออฟรองนะครับ ผมจะเน้นให้ถึกเลยนะครับ 41% นะครับ ตัวที่ 2 สมุนไพรนะครับ ผมจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองตัวนี้ผมไม่ค่อยเน้นนะ ก็ประมาณนี้แหละ นางฟ้าทะเลนะครับ ผมก็ใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองครับ ผมจะเน้นไปทาง cool time ครับ 8% นะ แล้วก็ลดความเสียหาย 10% นะครับ ข้าวลายผมใส่เป็นโจมตีล้วนครับ ออฟรองตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเน้นนะ เพียววานิลาครับผมใส่เป็น cool time 4ครับลดความเสียหาย1ครับ ออฟรองครับ cool time นะครับ 18.5% ครับลดความเสียหาย 24.4% นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ